การปลูกผมไม่ว่าจะ FUT หรือ FUE นะครับกราฟผมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้ากราฟผมตายไปแล้วเนี่ยต่อให้เราเอาไปปลูกยังไงผมก็ไม่ขึ้นครับ ทีนี้นะครับเราจะรักษาตัวกราฟผมยังไง และใช้วิธีไหนได้บ้างในการรักษากราฟผมนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ ครับการปลูกผมนะครับก็อย่างที่ทราบกันเนาะว่าเป็นการย้ายกราฟผมจากบริเวณที่ผมแข็งแรงเนี่ยไปยังบริเวณที่เราต้องการแก้ไขปัญหาในเรื่องของศีรษะล้านศีรษะบางนะครับ ดังนั้นเนี่ยกราฟผมเนี่ยจึงสำคัญมากในการปลูกผม ซึ่งขณะเราทำการปลูกผมเนี่ยกราฟผมก็จะต้องอยู่ข้างนอกเป็นเวลาหลายชั่วโมงครับเพื่อที่เราจะต้องทำการคัดเลือกกราฟ ดังนั้นเนี่ยน้ำยาแช่กราฟจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ครับเพราะว่าถ้ากราฟผมอยู่ภายนอกร่างกายเป็นเวลานานโดยที่ไม่มีน้ำยาแช่กราฟเนี่ยก็จะส่งผลทำให้เซลล์เส้นผมตายได้ และเมื่อเซลล์เส้นผมตายนั้น ถ้าเรานำกราฟเส้นผมไปปลูก ผมก็จะไม่ขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับหลังจากที่เราปลูกกราฟผมลงไปเนี่ยตัวกราฟผมจะยังไม่ได้มีเลือดมาเลี้ยงในทันทีครับเนื่องจากเนื้อเยื่อเนี่ยยังไม่ได้เชื่อมติดกันครับเพราะฉะนั้นกราฟผมจะต้องอยู่ได้โดยที่ไม่มีสารอาหารจากร่างกายของเรามาเลี้ยงเนี่ยนานถึง 2-3 วันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำยาแช่กราฟที่ดีเนี่ยก็ต้องสามารถทำให้ตัวกราฟผมสามารถอยู่ได้นานกว่านั้นครับ โดยน้ำยาแช่กราฟที่ดีนะครับควรมีคุณสมบัติดังนี้นะครับก็คือสามารถรักษาความชุ่มชื้นให้กับเซลล์ได้ รักษาค่าความเป็นกรดด่างของตัวเซลล์กราฟผมได้ครับและสามารถปกป้องเซลล์กราฟผมเนี่ยจากเชื้อโรคแบคทีเรียรวมถึงสารที่ก่ออนุมูลอิสระต่อเซลล์กราฟผมได้ครับรวมไปถึงสามารถรักษาสารอาหารภายในเซลล์ได้นะครับแล้วก็ชะลอการเผาผลาญพลังงานภายในเซลล์กราฟผมนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับความเข้มข้นของน้ำยาเองเนี่ยก็ต้องมีความเข้มข้นเท่ากับเซลล์กราฟผมครับหรือที่เราเรียกว่า isotonic solution ครับ หลายๆคนนะครับอาจจะเข้าใจว่าการใช้น้ำยาแช่กราฟเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากก็แค่แช่ในน้ำเกลือรักษาความชุ่มชื้นให้ตัวเซลล์กราฟผมก็พอ แต่ว่าที่ MED MASTER CLINIC ของเราเนี่ยใช้น้ำยาแช่กราฟสูตรพิเศษครับโดยจะช่วยทำให้ตัวเซลล์กราฟผมเนี่ยสามารถรักษาความชุ่มชื้นได้ดีทำให้เซลล์เนี่ยไม่เกิดภาวะเครียดเมื่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป นอกจากนี้ยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระให้กับตัวเซลล์เส้นผมครับปรับค่า pH ของตัวเซลล์เส้นผมแล้วก็ที่สำคัญคือมีสารอาหารให้กับเซลล์เส้นผมอีกด้วยครับ ดังนั้นนะครับคนไข้ที่เข้ามาทำการปลูกผมกับเราเนี่ยก็สามารถมั่นใจได้เลยว่าคุณภาพของกราฟผมของคนไข้เนี่ยจะมีคุณภาพสูงสุดก่อนที่เราจะนำไปปลูกลงบนหนังศีรษะของคนไข้ครับกราฟผมจะไม่มีการตายก่อนแน่นอนครับ ครับสำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วนะครับและมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอะไรอยากสอบถามก็สามารถพิมพ์ถามเข้ามาได้เลยนะครับหมอยินดีให้คำตอบทุกข้อสงสัยครับ และฝากถึงคนที่กำลังประสบปัญหาในเรื่องของภาวะผมบางศีรษะล้านผมร่วงหัวล้านตามกรรมพันธุ์นะครับ หากปัญหาเนี่ยมันทำให้คุณกระทบความมั่นใจของคุณสามารถเข้ามารับคำปรึกษาได้ที่ MED MASTER CLINIC โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ